วันนี้เราอยู่กับรายการ พาชมพระเอก วันนี้เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจกันนะครับ นะครับว่าสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่าคุณจักรเพชรนะครับเขากำลังเดินทำการแบบว่ามันคือพฤติกรรมปกติของชนิดนี้นะครับเขาจะเดินไปเดินมา มีการล้วงกระเป๋านิดนึง อ่า คิดนึกไม่แน่ใจจะเกิดอะไรขึ้น เป็นการเอาชีวิตรอดอย่างหนึ่งของเขาเหมือนจะได้ยินแต่ยังไม่ได้ยินนะ เราเราพูดดังขนาดนี้เขายังไม่ได้ยินเลยเห็นไหมเรามาดูใกล้ๆดีกว่าว่าเขาจะมีการตอบสนองอย่างไรเมื่อเราอยู่ใกล้ๆเริ่มจากการอย่าไปเข้าอย่าไปเข้าใกล้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับร่างกายเราลองเอาไม้แหย่ๆดู อุ้ย มีการตอบสนอง รับขนาดนี้เลยเหรอพี่ ตอนนี้ เราถ่ายสมจริงมากนะครับกล้องอยู่นู้น ไม่เห็นเลย หมอ เฮ้ย เฮ้ย แสนดีจังเลยอ่ะอยากได้แฟนอย่างนี้จังเลยครับผมเขินอ่ะดีจังเลย
ยืนรออะไร
ฮะ
ยืนรออะไร
เอาลมก็มีอ๋อไม่ใช่เขาให้มามาร์กจุด โอ้ยร้อนจังเลย ร้อนจังเลยเอ้ย
ดีดีจะดี
นะ อย่างวะโหพระเอกจบเลย
พี่คือ the best of the year พี่คือสุดยอดที่สุดในสามโลกเลยพี่ หน่อย
ไม่มีหมอหน่อยเว้ย มีแต่หมอปั่น
กวนตีนว่ะ
อืม
สวัสดีมวยโย อยู่กันตลอดเลยนะ
สวัสดีครับ
ดีมวยโย อยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ
สามสองไป
อ่ะ เอาไปคุยกันซะให้พอใจ อืม
ดีมวยโย อยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ
หมอ หยุดก่อน หมอขอของเล่นได้ถุงนั้นก่อนไง จะปลาร้าต่อไหมมึงอะไอแบมจะมึงจะปลาร้าต่อไหมขอเลย
ส้มตำ ส้มตำนี่มีกล้วยด้วยเหรอเนี่ย
ทะเลน้ำเขียวทะเลน้ำเขียว
เอามีจริงเหรอ อ๋อเหรอครับ กล้วยแบบกล้วยเขียวๆอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่า
ลองนะ พี่ไม่เสร็จอีกเหรอวะ เออ เอา พี่เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วพี่ เออกินอีกรอบได้ไหม เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เลี้ยงนะ โอเคป่ะสัตว์ เจ๊ เมื่อคืน เราไม่ได้อาบน้ำ
คัดฮะ คุณยังไม่เห็นเลยคุณซัน คุณยังไม่เห็นว่าแบบชุดถูกเปลี่ยน คุณมองแค่ผ้าห่มกับห้องคุณก็รู้ว่าไม่ได้อาบน้ำมองให้เห็นมือ
ที่หาเหตุผลดีกว่าที่กูหน้าบึ้งเพราะอะไร
ก็เฉยๆอะ แต่โทรศัพท์นายเป็นอะไรมากไหม
อ๋ออันเมื่อกี้เหรอแค่เหมือนแบบเป็นห่วงแหละว่าแบบทำไมถึงโทรไม่ติดหรือว่าแบบเราก็หงุดหงิดเบาๆอืมเป็นห่วงทำอะไรฉันส่งมาคิดก่อนไม่ไม่คุณอะส่งแบบเนี้ยส่งแบบแบบแค่ไม่ต้องมองปึ้งมาอ่ะมองไปข้างหน้าปุ๊บ
ก็โทรศัพท์นายเป็นอะไรมากไหมล่ะ
คุณ
อ่า มองหน้ามองมองข้างหน้ามองมองมองข้างหน้าคุณก็แบบหายใจลำบาก
เดี๋ยวผมขับให้ดีกว่านะ
บีบบีบไปด้วย คุณยังไม่หายนะ
คุณยังไม่หายนะ เดี๋ยวผมขับให้ดีกว่า นะครับ
ไม่เอาอะ เราขับเอง นายขับไม่ได้เรื่องหรอก